ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในอภิลักขิตสมัยวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ข้าพระพุทธเจ้าพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียร์ เกรียงศักดิ์โกวิทวานิช มุขนายกเขตมิสซังกรุงเทพ สภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยและคริสตศาสนิกชนทั่วประเทศ ล้วนมีความปิติเกษมโสมนัส และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มีพระราชจริยวัตร เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงเป็นพุทธมามกะผู้เคร่งครัด และสม่ำเสมอ ด้วยปฏิบัติบูชา พระราชทานแก่ข้าราชบริพาร และข้าราชการในราชสำนัก โดยมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชสำนัก เป็นผู้ใฝ่ในทางธรรมเพื่อถวายเจริญความเจริญของตนเองและหมู่คณะ ทั้งในหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัว ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก พระราชทานความช่วยเหลือทำนุบำรุงและเกื้อกูลทุกศาสนาภายใต้พระบรมโพธิสมภารอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน พระบารมีและบรมราชูปถัมภ์ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระราชทานแก่ศาสนาต่างๆ ทำให้ประชาชนทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาต่างอาศัยอยู่ร่วมกันในประเทศไทยอย่างสันติ และมีความสุขสงบโดยทั่วกัน คริสตศาสนิกชนไทยยังคงระลึกถึงภาพความประทับใจอย่างไม่รู้เลือน เมื่อครั้งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้การต้อนรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ด้วยอัธยาศัยไมตรีจิต ทรงแสดงออกถึงความสัมพันธ์อันงดงาม ระหว่างพระศาสนจักรคาทอลิก และพระราชวงศ์ไทยที่สืบทอดมายาวนาน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และยังคงสืบสานต่อไปตราบนานเท่านานคริสตศาสนิกชนไทยรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ในสุภวาระอันเป็นมงคลยิ่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าและคริสตศาสนิกชน ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล แสดงความจงรักภักดีร่วมกับพี่น้องชาวไทยทั้งมวล ขอพระกรุณาธิคุณแห่งองค์พระเจ้าโปรดอภิบาลและปกปักรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้ทรงเจริญพระชนสุขสิริสวัสดิ์ทรงพระเกษมสำราญสมบูรณ์พูนสุขด้วยจตุรพิธ พระเกียรติยศจงแผ่ขจรไปทั่วทิศานุทิศ มีพระราชประสงค์จำนงใดจงสำฤทธิ์ทุกเมื่อทุกประการสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพสกนิกรตราบจิรทิติการขอถวายพระพร